สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับหนูนาบอยรถบ้านสาขาราชบุรีนะคะ วันนี้นะคะนามีเก๋งพรีเมียมนะคะ เก๋งใหญ่มานำเสนอให้ลูกค้านะคะ ได้รับชมกันนะคะ ก็จะเป็นคันนี้เลยนะคะ ก็จะเป็น Honda Accord นะคะ เครื่อง 2000 EL ปี 2015 นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าก็จะออกแบบมาเป็นโครเมียมนะคะ มีโลโก้ Honda เนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ และก็มีไฟ Daytime Running Light นะคะส่องแสงตอนกลางวันให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ และก็มาในส่วนของชุดแต่งรอบคันนะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตนะคะ รอบคันนั่นเองเนาะทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวแม็กของเขากันบ้างนะคะ แม็กของเขาคันนี้นะคะ ให้มาเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ขอบ 17 นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวยางตัวนี้นะคะ จะเป็นมิชลินนะคะ ทั้ง 4 เส้นเลยเนาะในส่วนของตัวกระจกนะคะ ก็จะเป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยในตัวเลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ของเขาก็จะมีในส่วนประตูเขาเนาะจะมีโครเมียมให้แบบนี้เลยนะคะ ทั้ง 4 บานนะคะ แล้วก็มือจับก็จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่เลยของเขาออกแบบมาเป็นไฟท้ายจะเป็น LED นะคะ แล้วก็จะมีคิ้วโครเมียมให้ตรงนี้ และมีสปอยเลอร์ทรงตูดเป็ดมาให้ด้วยนะคะ สวยหรูสไตล์พรีเมียมเลยนะคะคันนี้เนาะทีนี้นะคะเราลองมาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะคะ นี่เลยภายในนะคะของเขากว้างขวางมากเลยนะคะ บรรทุกของได้เยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ส่วนของด้านล่างนี้ก็จะมีช่องในส่วนของยางอะไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรงเนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในของเจ้า Accord คันนี้กันบ้างนะคะ ว่าจะสวยหรูขนาดไหนนะคะ ตามไปชมกันเลยค่ะทีนี้นะก็อยู่ในส่วนของด้านในของเจ้า Accord คันนี้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเนาะในส่วนของตัวปุ่มสตาร์ทนะคะคันนี้จะให้มาเป็นกุญแจรีโมทแล้วก็เป็นปุ่มสตาร์ทแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้จะเป็น multifunction นะคะ ก็จะมีปุ่มปรับระดับเสียง ปุ่ม control นะคะ อยู่บนพวงมาลัยเลย แล้วก็จะมีในส่วนของตัว cruise control ด้วยนะคะ พวงมาลัยของเขาจะออกแบบมาเป็นหนัง กึ่งกับลายไม้แบบนี้นะคะบ่งบอกได้เลยว่าเป็น Honda Accord เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของประตูด้านข้างของเขากันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจกปรับและพับไฟฟ้านะคะ จะมีปุ่มปรับตรงนี้นะคะ ก็จะมีลายไม้เสริมแบบนี้ด้วยเนาะ และก็ยังมีในส่วนของตัวเซตเบาะด้วยนะคะ เวลาที่แบบว่าเรานั่งขึ้นขับเงี้ยมีคนขับหลายคนเงี้ยเขาจะเซตเบาะไว้ให้เราเลยนะคะ อัตโนมัติเนาะตามที่เราสะดวกสบายได้เลยนะคะ และในส่วนของตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังด้วยและด้านคนขับนะคะ ปรับไฟฟ้าได้ 8 ระดับนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าของเขากันบ้างนะคะ ออกแบบมาเป็นสีดำแบบนี้เลย และก็ตัดด้วยลายไม้แบบนี้เลยนะคะ สมกับเป็นเจ้า Accord ของเขาเลยนะคะ แล้วทีนี้ ลองมาดูในส่วนของตัวเครื่องเสียงของเขากันบ้างนะคะ ตัวนี้สามารถรองรับ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ เชื่อมบลูทูธได้ด้วยนะคะ แล้วก็นะคะตัวนี้จะมีในส่วนของตัวจอด้านบนด้วยนะคะ จอด้านบนตัวนี้นะคะ ก็จะแสดงผลในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ หรือFM AM แล้วก็จะเป็นในส่วนของดูน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ ว่าของเราจะสามารถวิ่งได้อีกกี่กิโลนะคะ ก็คือเอาไว้ดูอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ แล้วก็สามารถดูเวลาได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะเจ้า Accord คันนี้นะคะ มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นจอแสดงผลของกล้องหลังให้ด้วยเดี๋ยวนะลองใส่เกียร์ถอยให้ดูนะคะ นี่เลยกล้องหลังของเขานะคะสามารถปรับได้ทั้งหมด 3 ระดับเลยนะคะ มุมกว้างมุมปกติแล้วก็มุมจากด้านบนนะคะ เพื่อช่วยลดนะคะ จุดบอดที่เรามองไม่เห็นนะคะ ตัวนี้ให้มาก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกสำหรับเรามากๆเลยนะคะ ทีนี้ลองมาดูในส่วนของตัวแอร์ของเขากันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นแอร์ออโต้นะคะ สามารถปรับอุณหภูมิให้เราอัตโนมัติเลย และในส่วนของตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ CVT เนาะเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของช่องเก็บของตรงกลางตรงนี้ก็จะออกแบบมาเป็นลายไม้แบบนี้นะคะ เก็บของได้เยอะพอสมควรเลยเนาะช่องข้างในนี้นะคะ ก็เก็บของได้เช่นกันเลย แล้วก็มีในส่วนของช่วง HDMI เสียบพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆนะคะ ในนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีช่องไฟ 12 โวลต์ให้ด้วยนะ แล้วก็ อยากจะบอกอีกหนึ่งอย่างนะคะ เจ้า Accord คันนี้ของเขาจะมีม่านบังแดดด้านหลังให้ด้วยนะคะ ซึ่งผู้โดยสารด้านหลังจะไม่ร้อนเลย ไม่ต้องห่วงว่านั่งรถทางไกลจะร้อนนะคะ นี่เลยเราสามารถกดปุ่มตรงนี้ปุ๊บม่านบังแดดด้านหลังก็จะขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของด้านข้างด้วยนะ ตัวนี้นะคะก็มีในส่วนของตัวระบบนิรภัยก็คือมีถุงลมทั้งหมดนะคะ 4 จุดก็คือพวงมาลัย1คอนโซลด้านซ้าย 1 นะคะ และที่เบาะ2ข้างนะคะ อีก 2 ลูกเป็น 4 ที่นะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูในส่วนของด้านหลังของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ว่าจะนั่งสะดวกสบายขนาดไหนนะคะ ตามไปกันเลยค่ะ นาอยู่ในส่วนของด้านหลังของห้องผู้โดยสารของเจ้า Accord คันนี้แล้วนะคะ บอกเลยว่าด้านหลังเนี่ยนะคะ นั่งแบบว่าสบายเบาะนิ่มมากเลยคือแบบว่าอยากจะได้แบบไปเที่ยวเลยนะคะคันนี้เนาะในส่วนของตัวด้านหลังของเขานี่นะคะแอร์นะคะเขาจะมีแยกมาให้จากด้านหน้าด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะร้อนนะคะ สามารถปรับแยกได้เลยเนาะแล้วก็ในส่วนของตรงกลางตรงนี้นะคะ เราสามารถเอาลงมานะคะ แล้วก็จะมีในส่วนที่วางแก้วน้ำตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้นะคะ และนี่เลยนะคะ สามารถเปิดไปได้ถึงช่องข้างหลังด้วย เวลาที่เราเอาของใส่ไว้ในช่อง ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะเราสามารถเอามือเอื้อมหยิบไปเลยได้นะคะ ตรงนี้เนาะก็สะดวกสบายอีกเช่นกันนะคะ บอกเลยว่าเฮ้ยมันนั่งสบายแบบสบายมากๆ อยากให้ทุกคนนะคะ ได้มาลองชมมาทดลองขับกันก่อนได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวอยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปในส่วนของด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันบ้างนะคะ นี่เลยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงก่อนนะคะ ฝากระโปรงของเขานะคะ บอกเลยว่าเปิดง่ายสะดวกมากเลยนะคะ เพราะตัวนี้จะเป็นในส่วนของ โช้คอัพนะคะ เปิดง่ายเบาสบายแน่นอนเนาะทีนี้ดูในส่วนของเครื่องยนต์บอกเลยว่าโคตรกริบเลยนะคะ ใหม่มากๆเลยนะคันนี้ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะคะ แรงม้าอยู่ที่ 155 แรงม้านะคะ บอกเลยว่าแบบใหม่มากๆเลยเนาะก็ถ้ายังไงขอฝากเจ้า Honda Accord คันนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ตัว EL นะคะ เครื่อง 2,000 ปี 2015 นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้นะคะ ตอนออกห้างของน้องอยู่ล้านกว่านะคะ แต่บอรถบ้านวันนี้นะคะ ให้เพียงแค่ 689,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 50,000 กว่าโลนะคะ ย้ำนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 50,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหา Accord นะคะ หรือว่ารถสไตล์พรีเมียมรถเก๋งใหญ่นะคะ ขอแนะนำเป็นคันนี้เลยรถสวยจริงๆ เข้ามาชมเข้ามาทดลองขับกับนาได้ ที่บอรถบ้านสาขาราชบุรี และที่สำคัญเลยนะต้องขอขอบคุณนะคะ ลูกค้าทุกๆท่านที่ติดตามชมนะอยู่หรือติดตามช่อง YouTube ของบอยรถบ้านเพชรบุรีนะคะ ถ้าใครยังไม่ติดตามฝากด้วยนะคะ บอยรถบ้านเพชรบุรีในช่อง YouTube นะคะสำหรับเบอร์ติดต่อนานะคะ 091-045-2284 นะคะ โทรมาได้นะคะ โทรมาปรึกษาได้หรือว่าจะนัดดูรถนะคะ โทรมาหาได้ตลอดเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมนะ ฝากเก็บไว้ในดวงใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วรอชมว่าจะเป็นรถอะไรคันต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ